มาจากไลฟ์สดเจ๊นุ๊กค่ะจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะลาวพัฒนาวันนี้ สายวิ่งสาย ลาวพัฒนาวันนี้สายวิ่งสายรูดสายฟันทั้งหลายจ๋า สายวิ่งสายรูดสายฟันทั้งหลายจ๋า สายวิ่งสายรูดสายฟันทั้งหลายจ๋า วันนี้เจนุ๊กชอบ ค่ะโอสูตรมันเป็น67เหมือนเดิมเลยว่ะงงว่ะจริงๆ สูตรมันขึ้นมา67อ่ะขอบคุณค่ะแม่ได้ 4,600 ยั่วๆวู้ยไม่ยั่วนะลูก 4,600 วู้ยอิจฉาคนถูกหวยเว้ย สายวิ่งสายรูดสายฟันของเจนุ๊กทั้งหลายจ๋า 12,000 คนดูลาวพัฒนาวันนี้สูตรมันเป็น76อีกแล้ว สูตรเจ๊นุ๊กมันเป็น7กับ6อีกแล้วทุกคน76ฟัน7นะคะ สูตรวันนี้เป็น76ฟัน7นะคะวันนี้ฮานอยปังกันตามๆไปนะขอนะโชว์ฮานอยอีกรอบหนึ่ง ฮานอยวันนี้นะคะรูดเจ๊ไม่ให้เล่นนอยพิเศษแล้วนะเจ๊ให้เล่นปกติแค่ VIP เจ๊ให้ตามแค่2นอยพอนะคะ เจ๊ให้ตามแค่2นอยพอปกติและ VIP นะคะทุกคนค่ะทุกคนไม่ต้อง พิเศษใครอยากเล่นก็เล่นไปนะคะแต่เจ๊เน้นปกติกับ VIP รูด67วันนี้ฟัน6จอ64ค่ะ67เด้งๆค่ะ โอเค อ่ะใส่วิ่งใส่รูดใส่ฟันไหนใครเป็นใส่วิ่งใส่รูดใส่ฟันพิมพ์มา ว่าไงบ้าง
ไม่ฟีลลิ่งหรอเป็นออเดอร์
สายด่วนลาวเจไม่มีนะคะมีแต่เลขฝันนะคะและ3ตัวชอบนะคะอันนั้นคือแปลว่าสายด่วนค่ะ โอเคเข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนี้หรอ ลาวจะมาไหมว่าวันนี้เนาะ อุ้ยตื่นเต้นว่ะ ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
แม่งหลุดในข้างในเลยแบบแม่นี่ ดูตอนนี้สิ
บอดี้ไหน
แม่
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย มีแม่ป่ะ
ว่าชัวร์ว่ะ เออเยดเดอร์มาไว้เอาจริงไว้
ด้วยว่าแล้วเขาต้องไปดู
เมื่อวานแล้วเขาไปไหนหมด ไอจีเป็นอะไรก่อน ดูนะคะ
ความ
สายวิ่งสายรูดสายฟังฟันทั้งหลายจ๋า
มีเพลงมาอะไรยังไงก็ไม่รู้งงมาก
ไหนกดอีกเมื่อคืน
แอดไปแล้วบอกว่ามาจากเจ๊นุ๊กมาจากเจ๊นุ๊กมาจากเจ๊นุ๊กค่ะมาพร้อมแคปหรือยัง เบิ้ลเหรอเบิ้ลน่ากลัวสายฟันทั้งหลายวันนี้ลาวพัฒนาเจชอบ6 7ฟัน7พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาค่ะพิมพ์มาก่อน พิมพ์มาก่อนพิมพ์มาก่อน พิมพ์มาก่อนพิมพ์มาก่อน พิมพ์มา ไหนพิมพ์คำว่า6 7ลูด6 7ฟัน7รูด6 7ฟัน7พิมพ์มาพิมพ์มาก่อนเร็วๆ
จากน้ำก่อน
6 7ฟัน7คุณสกุณาถูกต้องค่ะรูดวิ่ง6 7ฟัน7รูดวิ่ง6 7ฟัน7พิมพ์มาพิมพ์ตามนี้ถูกต้องค่ะคุณรุ อะไรอะรุชิสาเหรอรุชิอะไรอะ รูดวิ่ง6 7ฟัน7รูดวิ่ง6เด่นเด่น6 7ฟันที่7เด่น6 7ฟันที่7เด่น6 7ฟันที่7ค่ะอันนี้คือเป็นเลขฝันนะเผื่อใครอยากตามนะคะ ใครอยากตามตามได้เลขฝันเจ๊นุ๊กนะเบาๆ5 บาท10 บาทขำๆนะคะอย่าไปเล่นเยอะอย่าไปเล่นหนักนะคะหวยมันไม่มีทางทำให้ใครรวยได้นะคะนอกจากว่าวันนี้เราต้องดวงเฮงจริงๆนะคะเราถึงจะรวย
นี่อะไร
นะคะเพราะว่าแนวทางเนี่ย
ไม่บอก
ไม่มีใครแบบเราต้องดวงเฮงจริงทุกคนค่ะ
ก็เลย
เราต้องแบบเฮงจริงๆอ่ะ
ทอง
อันนี้3ตัวชอบเจ๊นุ๊ก
นี่คือแฟน
3ตัวชอบของเจ๊นุ๊กนะคะ3ตัวชอบ
มีไหม
เอาดี
3 ตัวชอบนะคะ 3ตัวชอบ
ไลฟ์
รูดวิ่ง6 7ฟัน7ถูกต้องทุกๆคนน่ารักมาก3ตัวชอบ583และนี่เลขฝันค่ะเลขฝันก็ดูแค่3ตัวพอก็ได้ นะคะตามนี้
สวยโอ้ยสวยสวยสวยได้
อะใครพร้อมแคปใบแดงบ้างใครพร้อมแคปใบแดง
ฮะ
600
นี่พ่อชื่อน้องอะไร
ก็จะช่วยน้อง
น้องพ่อ รู้จัก
อยู่ในก็
ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะลิงก์ที่เจ๊นุ๊กปักหมุดนะคะ เป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรี รูดวิ่ง6 7ฟัน7ถูกต้องทุกคนถูกต้อง ผิดถูกขออภัยนะวันนี้เพราะว่าสูตรมันเป็นเหมือนเดิมอ่ะ ผิดถูกขออภัยเด้อ เบาๆเด้ออย่าเล่นหนักอย่าเล่นอัดกันเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค พอละ ไปละ พี่ทูขอไปนะ อยู่ดีสูตรมันเป็นเหมือนเดิมอ่ะ แต่ทุกคนรูดดักไว้ก็ดีนะรูด6 7ดักไว้เลย สูตรมันมา6 7อ่ะ Crazy หนู crazy ลูก หนู crazy โอเค บายบาย